เพื่อนๆขอมานะคะ 2XL คอปาดแขนเลยนะคะ 2XL อก 42 นิ้ว อกจริงประมาณ 37-38 นะคะ อกจริง มาทำกันเลยค่ะ ตีเป็นเส้นกลางหน้าเลยนะคะ จากริมบนลงมาประมาณ 10 เซนนะคะ เป็นเส้นคอ 2XL นะคะ ยาวหน้า 38 จากเส้นคอนะคะ วัดลงมา 38 เซน เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง 19 เซน เป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง 9 เซนครึ่ง เป็นบ่าหน้านะคะ ได้แล้วตีเส้นค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ค่ะ ตีมาเลยค่ะ เส้นสะโพกใหญ่ เราหาคอนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้ามา 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ตีขึ้นมา 7 เซน 7 เซนแบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไหล่ 42 แบ่งครึ่ง 21 นะคะ จากจุดนี้วัดเข้ามาค่ะ ได้แล้วตีเส้นไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอก 96 บวกหลวมนี่ตั้งแต่ 10 เซน 12 เซนถึง 15 เซนได้เลยนะคะ ถ้าชอบหลวม ถ้าไซส์เล็กๆก็บวก 10 นะคะ อันนี้ 2XL บวกสัก 12 ได้ 108 หาร 4 นะคะ เท่ากับ 27 ทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ แขนเลยนะคะ ทำหน้าหลังเท่ากัน วัดมาค่ะ 27 ดูในส่วนของสะโพก สะโพก 104 บวกหลวม 10 นะคะ ถ้ารอบอก บวก 12 สะโพกบวก 10 ถ้ารอบอกบวก 10 สะโพกบวก 8 นะคะ ลดตามสัดส่วน ถ้าแบบเล็กเลยอย่างไซส์ S ไซส์ M ไม่ชอบแบบใหญ่นะคะ จะบวก 6 ก็ได้นะคะ แบบเล็กๆเลย แต่อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ บวกตามสัดส่วน ได้ 114 หาร 4 28 ครึ่ง จากจุดนี้วัดมาค่ะ 28 ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเส้นข้างเลยค่ะ เสื้อยาวแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะเส้นสะโพก ขึ้น 1 เซน 2XL มีหน้าอกแล้วนะคะ ลง 1 เซน เพื่อไม่ให้เสื้อเต๋อๆนะคะ ความยาวเสื้อแล้วแต่ความต้องการเลยนะคะ อันนี้ลง 1 เซน ครึ่ง 1 เซน ได้ในจุดนี้ เรามาดูในส่วนของแขน แขนเลยนะคะ จากจุดนี้ตีมาเลยค่ะ ตีตรงๆเลยมาเลยนะคะ จากปลายไหล่นี่นะคะ เราวัดลงมา12เซน จากจุดปลายไหล่นะคะ12เซน เราทำแขนเลยอยู่ที่12เซน จากเส้นอกนะคะลงประมาณ 2-3 เซนเนี่ยแหละค่ะ ลง2เซนครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ ถ้าแบบเนี้ยเขาจะชี้เกินไปนะคะ จะไม่สวยจะชี้ ถ้าเป็นงานขายที่เย็บง่ายๆเขาจะไม่ลงมากนะคะประมาณ1เซน ก็จะพับ ง่ายนะคะเพราะว่าเขาไม่สอบเท่าไหร่ แต่ตามแบบเนี่ยเราจะสอบลงมาประมาณ3เซนนะคะ จากจุดนี้นะคะ3เซน จะให้แขนเขาสอบนิดนึง ประมาณนี้ จากจุดนี้นะคะ3เซน เรามนเขานิดนึง ไม่ให้เขาแบบหัก ให้เขาแบบมนๆ เป็นของผู้หญิงนะคะ เข้าเอว1เซน ในส่วนตรงเนี้ย เขาตรงเกินไป ให้เขาหวานนิดนึงนะคะ ใช้ไม้ แต่งช่วยนะคะ ให้เขานิดนึงให้เขาหวาน มาจุดนี้เลยค่ะ เข้าเอว1เซน ได้แล้วลงมานี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โค้งแค่นี้พับได้นะคะ พับได้ ดูในส่วนของคอ ถ้าตามแบบ ประมาณ3เซนไม่ลึก ถ้าไซส์ใหญ่4เซน5เซนได้นะคะ ไซส์ใหญ่จะมีหน้าอก ถ้าตื้นๆเนี่ย เขาจะดูแบบตันๆนะคะถ้าลงมานิดนึง5เซนได้นะคะไซส์ใหญ่ อันนี้3เซน จากข้างคอ เข้ามา7เซน ถ้าไม่ชอบ กว้าง6เซนก็ได้นะคะคอปาด อันนี้อยู่ที่7เซนนะคะจากจุดนี้7เซน ได้ในส่วนนี้ทำชิ้นหลังก่อนค่ะ ตีมาเลยค่ะเส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกใหญ่ ได้แล้วตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ จากเส้นคอนะคะ เราวัดขึ้น5เซน5เซน ได้แล้วตีออกมาค่ะเป็นเส้นไหล่ ไหล่42ครึ่งหนึ่ง21จากจุดนี้นะคะวัดมาค่ะ21จากจุดนี้นะคะเราวัดเข้า7เซน ตีขึ้น ในส่วนนี้เราตีขึ้นได้เซนครึ่ง2เซน2เซนครึ่งเลยนะคะ เราดูให้เขาแบบ รับกัน สามารถขึ้นได้เลย ตีเลยมาเลยค่ะเป็นแขนเลย จากปลายไหล่นะคะเราทำแขนเลย12เซน จากปลายไหล่นะคะ วัดมาค่ะ12เซน รอบอก27นะคะ ทำหน้าหลังเท่ากัน วัดมาเลยค่ะ27ดูในส่วนของสะโพก28ครึ่ง วัดมาเลยค่ะ28ครึ่ง ได้แล้วเราตีเส้นข้างเลยค่ะ ด้านข้างขึ้น1เซนนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เข้า1เซน ถ้าชิ้นหน้าเข้าชิ้นหลังก็ต้องเข้านะคะ แขน ลงมา2เซนครึ่ง ลงเท่ากันค่ะ2เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะตีมาเลยค่ะ เราจะกดแขนลงนะคะ3เซน เท่ากับด้านหน้านะคะ เราไม่เอาชี้ๆแบบนี้นะคะ โค้งค่ะ มาที่จุดนี้เลยค่ะ เราดูในจุดของปลายไหล่นะคะ ชิ้นหลัง ปลายไหล่ชิ้นหน้า ถ้าเราจะดูว่าเสื้อไม่หงายหลังนะคะ ชิ้นหน้าต้องต่ำกว่าชิ้นหลัง อันนี้นะคะชิ้นหน้า จะประมาณนี้ ชิ้นหลังสูงกว่าประมาณ2เซน อย่างนี้ก็ไม่หงายหลังแล้วนะคะ ชิ้นหน้า ต่ำกว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังให้สูงกว่า ได้ในส่วนนี้ เรามาดูคอกันค่ะ ตัดแยกก่อนนะคะ คอด้านหน้า ปิด1เซน อกห่าง20ครึ่งหนึ่ง10เซนนะคะ ตีมาที่ปุ่มคอเลยค่ะ เราจะปิดคอไปที่1เซน จากจุดนี้นะคะ เราปิดมาฝั่งนี้นะคะ เราไม่ปิดมาฝั่งกลางหน้านะคะ เพราะเราจะปิดฝั่งนี้เพื่อเราจะดึงเส้นนี้ให้เขาตึงไม่ให้เขาเหลือ ปิดตายเลยค่ะ ปิดแค่นี้วางได้นะคะ วางได้เลย ทบหน้านะคะ ทบหน้าทบหลัง สวมหัวได้เลยนะคะ ได้แล้วเราแต่งคอนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นคอส่วนมากเราจะกดลงครึ่งเซน แต่เรามองในงานตัวนี้นะคะ เขาแบบเขาไม่ชี้ขึ้น เขาออกแบบได้จังหวะที่สวยแล้วนะคะ เราไม่ต้องกดก็ได้นะคะคือ ที่เรากดคือ เราเจอแบบชี้ๆเราเลยต้องกดนะคะอันนี้เขาได้แบบจังหวะสวยแล้วนะคะ ชิ้นหลัง กดคอส่วนมากกดเฉพาะชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังไม่กด อันนี้เราเช็คนิดนึง บางทีเขาจะหาย แต่งนิดนึงนะคะเขาหายไปหน่อยนึง คอหลัง ออกปัดปาดนะคะ จาก ลงมาประมาณ2 เซนครึ่ง เราจะต้องปิดไหม เขาก็กว้างอยู่นะคะ ถ้าเราจะปิด แค่ครึ่งเซนพอค่ะ เล็มเขานิดนึง ลองวัดรอบคอดูนะคะ ว่าได้60 เซนไหม เขาถึงจะสวมลงนะคะ ชิ้นหลัง15วัดรอบคอตั้งใส่วัดนะคะ31ได้62สวมลงแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆขอมาอก42ขอปาดแขนเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ